เออ เมื่อกี้มันบ่ขึ้นอันนี้ ฉันไปกดสำหรับเด็กแน่ๆเลย <laughs> มาแล้วมาใหม่มาใหม่ เมื่อกี้กดผิด ว่าอยู่คนคือบ่ขึ้นเบิ่งจักเทื่อคือบ่มีไผคอมเมนต์อิหยัง กดผิด กดสำหรับเด็ก
คนต่าง
43 คน ที่ยังเฝ้ารอ9,000 ปีพศยังอยู่ไกล เฮากลับมากันบ่เฮามากันใหม่ ฝนตกแรงมาก เอาคือบ่มีไผเม่นเลยวะ ไผ
เก็บ
เอาคือโยนไปทางหลัง
เก็บเจ้าของไลฟ์สด
เดพี่มาซีมาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีพี่มาซีนะคะเนี่ยเห็นไหมไม่มีใครเม้นเลยมีแต่พี่มาซีเม้น
ยืมเครื่องบิน เพื่อคุ้มกว่าที่บินเที่ยวบินโรงแรมจากทริปดอทคอม จอง
สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วมาคุยกันได้นะคะ สวัสดี56ท่านค่ะ ฝนตกบักแฮง ฝนตกแรงมาก ฝนตกแบบแห้ง สวัสดีค่ะพี่เอ็มเค มงคล สวยจังขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ใครเข้ามาบ้าง สวัสดีพี่ยาว ไปอุบลค่ะ ไปอุบล ไปเล่นอุบลค่ะ ไปศรีสะเกษ ไปงานบ้านพระเอกบอมค่ะ งานขึ้นบ้านใหม่ ขึ้นบ้านใหม่บ้านพระเอกบอมค่ะ สวัสดีคุณอรุณนะคะ อยู่ไสเนาะ ฝนตกแฮง อยู่ยโสค่ะ อยู่ยโส ยโสธร สวัสดี 72 คนครับ สวัสดีทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วมาคุยกันได้นะครับ ยังสั่งของได้เหมือนเดิมนะคะ ยังเอาของมาด้วยอยู่นะ สินค้าเรายังมีเหมือนเดิมนะคะ แจ่วบองนะคะ แจ่วบอง แจ่วบองก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีคุณธนชพรนะคะ สวัสดีทุกท่านเลย แม่อยู่อำเภอเมืองแดดคัก แม่คะ อยู่อัน ออกยโสมานี่ค่ะ ออกไอ้หม่องก่อนสิอันฮอดคำเขื่อนแก้วนี่
ตกคำเขื่อนแก้ว
ตกหม่องคำเขื่อนแก้วบ่ คำเขื่อนแก้วค่ะแม่ ตก ตอนหนูออกมาจากอำเภอเมืองก็บ่ตกค่ะ มาครึ้มอยู่พี้ล่ะ คำเขื่อนแก้ว ครึ้มแบบเส้นตัดอะ ฝนตกเป็นหย่อมๆ สวัสดีพี่อูดดี้ ถึงหรือยังอุบลน่ะ ถึงหรือยังสำโรงอะ ทางนี้อีก 90 โล มื้อนี้มาเป็นสาวอุบลบ่ แม่นจ้า เป็นสาวอุบล มื้อนี้จะมาเป็นสาวอุบล จะมาตามหา ป.6 จะมาตามหาสาว ป.6 กับสาวอันดีว่า ส่ำพอล่ะเนาะ ขาหมูนางรองสู้บ่ได้เนาะ สวัสดีค่ะ 3G มันหมุนเด้นี่